ให้เขาเข้ามา เฮ้ย ก็ต้องกราบแล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมชาลีหกเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่น MP5 ในโหมดดูโอนะครับ แต่ MP5 เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็นกระสุน4นะคุณผู้ชม มาดูครับว่าจะรอดหรือเปล่าในสงครามโหมดดูโอนะ
เตรียมตัวให้พร้อมกับโปรสุดคุ้มกลับมาแล้ว เติม Arena Breakout กับจูนบิโกช็อป ราคาแพ็กสุดฮิตที่ทุกคนรอคอย
พาสพรีเมียม ราคาเพียง 349 บาท
พาสธรรมดาราคาเพียง 119 บาท ตู้เซฟ 4 ช่องราคาเพียง 69 บาท ตู้เซฟ 6 ช่องราคาเพียง 209 บาท บริการเติมเกมสุดคุ้มถูกใจสายเปย์เติมเร็วไม่ต้องรอ มีแอดมินบริการตลอด 24 ชั่วโมง
โอเคคุณผู้ชมในตาแรกเกิดตรงนี้ผมว่า น่าจะเดินทางไปคอกม้าครับโหมดดูโอเนี่ยจะต้องรอเวลากันสักแป๊บนึงนะครับค่อยไปเล่นนะ รอให้เห็นแบบจุด airdrop ลงก่อนนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าศัตรูเนี่ยจะมายึดจุดคอกม้ากันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูนะครับ ตานี้เงียบมากคุณผู้ชมไม่มีใครมาครับ มีแค่ผมคนเดียวกับบอทนะครับ ผมใช้เป็นไอ้ปืนฝ่ายนะผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ปืนฝ่ายบ้าอะไรผมใช้เป็นเซ็ตบัตรทอง มันก็ได้กระสุนทองมาแต่อันนี้ต้องจำใจครับเดี๋ยวตาหน้าค่อยจัดแบบ เจาะเนื้อให้คุณผู้ชมดูนะ ตรงนี้ก็เปิด safe มาก่อนคุณผู้ชมถือว่ารอ airdrop ตกนะ เขาบอกว่าเกลือมากคุณผู้ชม safe ในโหมดนี้นะแต่ผมไม่เชื่อโอ้โห เชื่อเถอะเอาจริง <laughs> ไอ้ของม่วงเต็มไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวรอเวลาให้ airdrop ตกครับเดี๋ยวฟาร์มแถวนี้กันก่อนนะ เหมือนมีคนแถวทางนู้นนะครับแถวไอ้ จุดซื้อขายผลผลิตนะ อันนี้น่าจะเป็นหมวกคุณผู้ชม อุ้ย โอ้แต่มาได้ของแพงซะได้คุณผู้ชม อันนี้น่าจะ 2-3 หมื่นได้อยู่ครับตอนนี้ ราคาตรงนี้อาจจะแค่หมื่นเดียวแต่นอกเกมเนี้ย แพงสุดๆเลยครับ แล้วดวงบ้าอะไรนี่ airdrop ตกตรงนี้คุณผู้ชม ชิบหายแล้ว อย่างนี้ก็ต้องติ่มครับติ่มรอเลยแบบว่าให้ศัตรู ยิงกันเสร็จคุณผู้ชมแล้วเรามา ดูกันว่า airdrop เนี่ย จะเปิดได้ตอนกี่นาทีนะครับเราจะไม่ใช่คนที่จะไปเปิด airdrop คุณผู้ชมเราจะให้ศัตรูเนี่ยเป็นคนเปิดนะ ถ้าเราไปเนี่ย น่าจะเละเป็นขี้คุณผู้ชม เพราะศัตรูเนี่ยมักจะใช้ไม้กันเยอะครับในโหมดนี้ คุณผู้ชมดูดิ ยังไม่มีคนไปเปิดเลยครับ ตอนนี้เขาน่าจะบวกกันอยู่นะ ใจเย็นคุณผู้ชม ด้านหลังนี่ไม่รู้ว่าคนหรือบอทนะ ตอนนี้มีคนเปิดนี่นะครับเปิด airdrop นะ เดี๋ยวถ้าเกิดรอสิ้นเสียง airdrop แล้วก็ไอเนี้ยมีคลื่นเนี่ย ผมว่าปาระเบิดไปตรงที่ airdrop อยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะปาได้อยู่ครับมีร่องอยู่ น่าจะใกล้ได้เวลาแล้วครับ มีคนเฝ้าด้วยคุณผู้ชม ไอ้พวกนี้น่าจะแบบสายหัวจุ่ม airdrop นะ เฮ้ย ฟ้าเหรอพี่ เอาแล้ว เหมือนหลังยิงมามะ มันเปิดแน่นอนคุณผู้ชมมันเปิดแน่นอน เอาเลย เอาไปอีกลูกหนึ่ง เฮ้ยมีตัวตาย ตายระเบิดเราตัวหนึ่งคุณผู้ชม ตอนนี้มี2คลื่นครับ ตายไปตัวหนึ่งแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ว่า ได้ไอ้นี่หรือเปล่านะได้ของแดงไปไหม โอเคครับ หลังลงชิบหาย เฮ้ยอะไรวะน่ะ ทำอะไรอะ เฮ้ย อือหือเด้ง ใจเย็นครับลูกพี่ ใจเย็นครับ ใจเย็นนะครับ ปล่อยให้เขาวิ่งมาคุณผู้ชม เราไม่ต้องวิ่งใส่นะ เพราะว่าปืนเราเนี่ยเสียเปรียบสุดๆเลยครับ AB5 เจาะสีแล้วคุณผู้ชมถ้าไม่ใกล้จริงเนี่ยยิงตายยากมาก หรือว่าจังหวะทีเผลออะไรเงี้ย ปาสโมกอีกแล้ว เฮ้ย ปาสโมกอีกแล้วคุณผู้ชม ทำอะไรไม่ได้นะครับ ศัตรูน่าจะเจ็บเข้าเซฟไปคุณผู้ชม ไม่เป็นไรครับเรา ช้าๆนะครับช้าๆได้พาได้งานคุณผู้ชม เฮ้ย บอกด้านหลัง โอ้โห สองตัวครับ บอทแม่งทำอะ ว่าจะ ว่าจะด่าบอทว่าบอททำเสียเรื่องหมดเมื่อกี้ผมดันยิง <laughs> นิ้วกลางผมไปโดนปุ่มยิงคุณผู้ชม มีคลื่นอยู่ครับด้านหน้า น่าจะแถวบ้านนะ เฮ้ยอย่านะเว้ย ระเบิดเราไม่มีเล่นนะครับ มีแค่ควันนะ เอ้ายิงแล้ว นี่ คนตรงนี้ครับ โอ้ย บอดแม่ง เป็น ส้นตีนเลยเฮ้ยเห็นแล้ว มาดิมาดิ ตายเป็นตายแล้ววะ อ้าว <laughs> บ้าอะไรวะเนี่ย อย่าเข้าไปบวกคุณผู้ชมให้เขาเข้ามาเอา อ้าว MK ไง MK แต่งแบบนี้ก็ยกปืนช้าดิเพื่อน ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาไปกันเลยหรือยังนะครับคุณผู้ชม อ๋อ <laughs> กระเป๋านายไปไหนเพื่อนของแดงอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม ของแดงอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม โอ้โหยกปืนอย่างช้า นี่ไง ขออนุญาตดูของโอ้โหเฮ้ย ทำไมวะ ทำไมไม่ใช่ของแดงวะ ตรงนี้3ศพนะคุณผู้ชมอาจจะต้องใช้เวลาเก็บของสักครู่นึงนะครับ แม่งของอย่างเยอะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้สงบหรือยังถ้าเกิดไม่สงบเนี่ยผมก็จะถ้าตอนอยู่ในคลิปเนี่ยผมก็จะปล่อยให้ดูเรื่อยๆคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดมันสงบแล้วเนี่ยผมก็จะ เร่งคลิปวิดีโอนะครับ โอเคตามนั้น
สามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้ไล่เสียงพิษนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าป้องกันตัวลูกไล่กอดเฝ้ามันมีดาวอยู่ข้างตัวสามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้ไล่เสียงพิษนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าป้องกันตัวลูกไล่กอดเฝ้ามันมีดาวอยู่ข้างตัว โดดเดียวและเดียวได้คิดให้ทั้งมันก็จะแต่ความปวดร้าวแต่ความคืนผมเคียงของและเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวเหมือนเดิมเหมือนอยู่ตะกทะเลกำคืนและคืนคงมาป่าเดียวได้ก็ต้องคิดให้ทั้งวันจะแต่ความปวดร้าวจะแต่ความผิดหวังซึ่งมาตัวคนเดียวแต่ตัวกูเองลำพังโว้ กูยังคง ไว้ โอ้และกูยังคง get high โอ้และกูยังคงยืนไว้ โอ้และกูยังเดินต่อไป สามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้ไล่ซึ่งพิษนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าของการตัวลูกไกลกอดเบามันมีดาวอยู่ข้างตัวมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้ไล่ซึ่งพิษนี่แหละชีวิตของทัว ไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าของการตัวลูกไกลกอดเบามันมีดาวอยู่ข้างตัวสามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้ไล่ซึ่งพิษนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าของการตัวลูกไกลกอดเบามันมีดาวอยู่ข้างตัวเอ๊ะโดดเดียวละเดียวได้คิดให้ทั้งวันก็จะแต่ความปวดร้าวจะแต่ความคืนคมเพียงของระเป๋าเปรียวโดดเดียวเหมือนเดิมเหมือนอยู่ตะกะทะเลกำคืนละคืนคง มาป่าเดียวได้ก็ต้องคิดให้ทั้งวันจะแต่ความปวดร้าวจะแต่ความผิดหวังถึงมาตัวคนเดียวแต่ตัวกูเองลำพังโว้ กูยังคงยืนไว้ โอ้และกูยังคง get high โอ้และกูยังคงยืนไว้ โอ้และกูยังเดินต่อไป สามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้ไล่ซึ่งพิษนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่
โอเคคุณผู้ชม ตาแรกเราก็1,070,000คุณผู้ชม ไป เดี๋ยวไปดูตาต่อไปดีกว่าครับ โอเคคุณผู้ชม เกิดตรงนี้นะครับผมว่าดัก3ชั้นก่อนนะ เพื่อดูเวลาคุณผู้ชม ดูจุด AirDrop ด้วยว่า มันจะตกตรงไหนคุณผู้ชม ถ้าเกิด เรารู้จุดที่มันตกแล้วเนี่ย เราค่อยเดินไปครับ เราขึ้นตรงนี้ โอเค มีเสียง MK เก็บเสียงด้านหลังเราคุณผู้ชม ในอีกแล้วปะเนี่ย น่าจะเป็นตี้ในครับ เนี่ยยิงกันอยู่คุณผู้ชม อ้าว ชิบหายแล้ว มีคนมาเยือนครับ ศัตรูน่าจะรู้แล้วครับ เพราะว่าเพื่อนเราขยับบ่อยนะ ไม่ต้องรีบครับ ผมไม่รู้ว่า โอ้โห เสียงอย่างแน่นคุณผู้ชม เอาเป็นว่ารอให้เขาขึ้นไปเก็บศพเพื่อนเรานะ แล้วเราค่อยๆไอ้จัดการเขา ไอ้ตัวนี้สไนคุณผู้ชม ไม่น่าจะยาก เดี๋ยวผมเอาระเบิดมากินก่อน มันลงมาข้างล่างนะครับ ไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ไหนคุณผู้ชม อ้าวแต่ไม่ติด โอ้แล้วศพไปตรงนั้นได้ไง บ้าอะไรวะเนี่ยยิงตายแล้วศพไม่อยู่ที่เดิม เขียนมาก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือ <laughs> หมวกจานบิน ตีไหนเล่นกันด้านหลังเราคุณผู้ชม ความรู้สึกของผมบอกว่าให้ช้าก่อน ไม่ต้องรีบ สิ้นเสียงปืนสุดท้ายแล้วอุ้ย ใส่กันยับเลยคุณผู้ชม BP ด้วยไม่น่ายิงตาย ใจเย็นเย็น เขาน่าจะเล่นกันข้างในคุณผู้ชม เนี่ย ใช่จริงด้วยครับ สองตัวหรือเปล่าวะ เรียบร้อย ยิงกันตายแบบแล้วเอ้ยยิงกันตายอีกแล้ว ถ้า เรามีจังหวะแบบนี้เนี่ย ผมแนะนำนะ ให้ ช้าก่อน ให้ศัตรูเนี่ยเก็บของให้เรียบร้อยก่อนคุณผู้ชมเราค่อยยิงเขานะ ตัวเราไม่ได้หนักใช่ไหม น่าจะสามารถวิ่งได้อยู่คุณผู้ชมถ้าเกิดโดนยิง เหมือนว่า เดี๋ยวผมจะลอง เหมือนว่าจะมี2ศพนะครับ ตรงนี้น่าจะมีอีกศพหนึ่ง เพราะว่าเขายิงจุดนั้นแล้วก็วิ่งมา ล้วงของจุดนี้นะ ตรงนี้2ศพแน่ๆครับ ซึ่งเขาอยู่คนเดียวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ เราจะรอตรงนี้ดีไหมครับหรือว่า เฮ้ย ตรง airdrop นั้นบวกกันแล้วครับ ว่าเราย่องหน่อยนะ เพื่อจะได้ยิงฟรีตอนนี้เขาเก็บของอยู่นะครับ โอเคเราย่องติดได้แค่นี้คุณผู้ชม ผมน่าจะไม่ขยับไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนใบไม้นะถ้าโดนใบไม้ปุ๊บเนี่ยศัตรูจะรู้เลยครับว่า เราอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม สิ่งที่ผมจะทำก็คือจะรอครับ รอให้มันโผล่หัวมานะ รอตรงนี้คุณผู้ชม ไม่ต้องรีบครับ <laughs> เฮ้ย โอเค จบงานคุณผู้ชม ว้าว MK2 เขาบอกแล้วครับเนี่ยเซตไนท์ด้วย บวกแบบ บึ้มบั้มซัมเบ้คุณผู้ชม อันนี้คนระบอดวะ M62 เต็มแม็กคุณผู้ชม ตรงนี้มี3ตัวนะครับกับเอข้างนอกนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่ไหนนะ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็น MK 1กระบอกครับ หรือว่าเพื่อนเขาจะไปเอา AirDrop ผมไม่แน่ใจนะ โอเคบอท นี้เราก็ต้องเก็บของได้แบบสบายใจเลยครับแบบนี้ โอเคคุณผู้ชมรู้กันนะครับ
สามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้เลยสิ่งผิดนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าของการตัวลูกไกลกอดเบาดาวอยู่ข้างตัวสามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้เลยสิ่งผิดนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าของการตัวลูกไกลกอดเบามันมีดาวอยู่ข้างตัว โดดเดียวได้คิดหายทั้งวันแต่ความปวดร้าวแต่ความคืนของเกมของระเป๋าเปียวโดดเดียวเหมือนเดิมเหมือนอยู่แต่กับทะเลกำคืนละคืนคงมาป่าเดียวได้ก็ต้องคิดหายทั้งวันแต่ความปวดร้าวแต่ความผิดหวังที่มาตัวคนเดียวแต่ตัวกูเองลำพังโว้กูยังคงยืนไว้ โอ้และกูยังคงเก็บหายโอ้และกูยังคงยืนไว้ โอ้และกูยังเดินต่อไป สามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้เลยซึ่งผิดนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าของการตัวลูกไกลกอดเบามันมีดาวอยู่ข้างตัวต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้เลยซึ่งผิดนี่แหละชีวิตของ
โอเคครับผู้ชมตานี้ยิงมา2ตัวออก1ล้านเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกันอีกสักตาหนึ่งแล้วกันครับ เฮ้ย อันนี้คนนะเนี่ย นี่ผมว่าคนแน่เลย จะปาระเบิดเลยดีไหม หรือจะรอเฮ้ย เอาวิ่งแล้ว <laughs> ไปแล้ว นี่ไปไหนวะเพื่อน รีบไปหา airdrop ใช่ไหมจ๊ะ ผมว่าผมช่ำแล้วเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะช่ำชองนะคุณผู้ชมผมว่ารอเขาเปิด airdrop อีกเช่นเคยนะครับซึ่ง ถ้าตามที่จะคำนวณนะ คอกม้าน่าจะมีคน ถ้าขึ้นทางนี้อันตรายครับคอกม้าเห็นชัดแจ๋วเลย รอตรงนี้แป๊บนึงผู้ชม พยายามฟังเสียง airdrop ไปครับ ใกล้อยู่นะ ปาสโมกละแสดงว่าใกล้ละ เฮ้ย airdrop อยู่แล้วโดดโดดโดดเอา เอา เอา แปลกๆ อุ้ย snipe ยิง เอ้ย snipe ยิง มาดิ มาดิ มึงเก็บไปดิ มึงเก็บไปดิ airdrop อะผมบอกก่อน ไปแล้ว เสียงเท้าวิ่งไปแล้วคุณผู้ชม หรือว่าโดน snipe ยิงตายไม่แน่ใจ ไอตัวเก็บไม่แน่ใจครับหรือว่า หนีไปแล้ว หรือว่าหนีไปแล้ว โอเค น่าจะไปเรียบร้อยแล้วครับ เอาเพื่อนโดน <laughs> เพื่อนโดนระเบิด มึงไม่ได้ airdrop อันนี้กูต้องได้มึงหรอวะ ไอตัว sniper ร้อยหมด เฮ้ย คนหรือบอทครับ โอเค มีคลื่นนะครับ บนในออกนะ แสดงว่ายังมีตัวอยู่นะ 2ตัวครับ ปาสโมกปิดไว้ มัวไปงั้นแหละไม่รู้โดนไหม ไม่ <laughs> รู้พลาดได้ไหม เอ้ย ตรงช่วงที่เขาปา ไอ้นี่พอดีคุณผู้ชม แบบนี้ได้เลยครับ หายตู้ หายตู้หายตู้ หายตู้ หายตัวคุณผู้ชมหายตัว เอ้า เฮ้ยตัวนึงตัวนึง อย่าขึ้นมานะเพื่อนอย่าขึ้นมานะ อ้าว MK อีกแล้ว กูซักกับ MK อีกแล้ว ร้อนไปหมดแล้ว <coughs> ไม่รู้ว่ากระสุนพอไหมคุณผู้ชม เฮ้ยมันเหยียบนี่แล้วมันจะออกมาแล้ว เฮ้ยมันโดดลงมาแล้ว เรียบร้อย เซต6อีกแล้ว
สามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้ไล่สิ่งผิดนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าของการตัวลูกใครกอดเฝ้ามันมีดาวอยู่ข้างตัวสามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้ไล่สิ่งผิดนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าของการตัวลูกใครกอดเฝ้ามันมีดาวอยู่ข้างตัวเอ๊ะโดดเดียวและเดียวได้เก็ตให้ทั้งมันก็จะแต่ความปวดร้าวแต่ความคืนผมเคียงของและเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวเหมือนเดิมเหมือนอยู่ตะกะทะเลกำคืนและคืนผมมาป่าเดียวได้ก็ต้องเก็ตให้ทั้งวันจะแต่ความปวดร้าวจะแต่ความผิดหวังซึ่งมาตัวคนเดียวแต่ตัวกูเองลำพังโว้กูยังคงยืนไว้ โว้และกูยังคงเก็ตให้ โอ้และกูยังคงยืนไว้ โอ้และกูยังเดินต่อไป สามครั้งความมืดมิดคือต้องพิชิตความกลัวเดี๋ยวได้ไล่สิ่งผิดนี่แหละชีวิตของทัวไม่ได้บอกว่าเก่าแต่ในกระเป๋าของการตัวลูกใครกอดเฝ้ามันมีดาวอยู่ข้างตัวมืดมิดคือต้องพิชิต
โอเคคุณผู้ชมผมว่า3เกมก็น่าจะ อิ่มอกอิ่มใจกันแล้วนะครับสำหรับ คลิปโหมดดูโอคุณผู้ชมด้วยปืน MP5 นะครับกระสุนเจาะเนื้อบ้างเจาะสีบ้าง ก็ถือว่าผลประกอบการนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเนี่ยขอฝากคลิปนี้สัก100ไลค์นะคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าอัดมาอย่างมาราธอน3เกมติดนะครับ คือไม่ตายเลยนะก็คือรอดหมดทั้ง3เกม อย่างที่เห็นเลยโอเค บ๊ายบายคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ